สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับ ห้า ประตูสปอร์ตค่าย Mazda นะครับ คันนี้ Mazda สอง ปี สองพันสิบห้า รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ประหยัดมากๆนะครับ ยี่สิบ กิโลลิตรโดยประมาณ คันนี้เป็น Mazda สอง ดีเซล ห้า ประตูดีเซลมาแล้วครับ รถสมบูรณ์มากๆครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบห้า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สี่พัน ปลายๆนะครับ หก ปี สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ รถสวยๆ แล้วก็ประหยัดด้วยครับ เป็น ห้า ประตูสปอร์ตค่าย Mazda Mazda สอง ปี สองพันสิบห้า Mazda สอง Skyactiv รถโดยรวมคือสวยครับ ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ประหยัดสุดๆนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อลิตร รถโดยรวมสวยพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นประหยัดก็ลองมาชมดูได้ครับ มาเลยครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพมีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ทั่วไทย ใครสนใจอยากได้ใช้งาน รถพร้อม รถสวย รถดี นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้ครับ ตาม YouTube ตามอินเทอร์เน็ตมีนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Mazda สอง นะครับ ภายในสวยๆเลยครับ นี่นะครับ เบาะหนังสภาพงามๆ ไมล์แท้ มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร รถสวย รถประหยัด ห้า ประตูสปอร์ตมาแล้ว สีขาวสวยตามเทรนด์นิยม ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะหนังระบบไฟฟ้า กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถสภาพพร้อมมากๆนะครับ เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ ดีเซล เทอร์โบครับ คันนี้เป็นดีเซลเทอร์โบ รถโดยรวมคือสวยพร้อมมากๆนะครับ จัดส่งทั่วไทยได้เลยครับ นี่เลยครับ ฝากไว้ด้วย ใครกำลังหารถใช้งาน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ กำลังหามาฝากอีกเยอะๆเลยครับ ช่องนี้คัดรถสวยนำมาฝากที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ push start นะครับสำหรับคันนี้ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนี่เบาะหนังรถเดิมรถดีคัดแล้วเช็คแล้วสมาชิกมาลองขับได้เลย อยู่มีนบุรีกรุงเทพ อยากได้รูปเพิ่มเติม อยากได้รูปข้อมูลเพิ่มเติมก็แอดไลน์สอบถามเข้ามาได้เลย นี่ครับพร้อมมากๆ รถสวยๆ รถดีๆ push start นะครับ ชมเช็คทดลองขับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ใครหารถใช้งานชอบค่าย Mazda Mazda สอง ห้า ประตูและก็ประหยัดด้วยครับ เป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบ อัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรโดยประมาณนะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบการใช้งานนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาได้เลย รถสวย รถดีคัดเช็คเรียบร้อย ห้า ประตูสวยๆเนียนๆ ฝากไว้ด้วยครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำ ใครชอบถูกใจชมเช็คทดลองขับได้เลย สภาพแบบนี้หาไปใช้งานคุ้มมากๆครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โทรเจรจาโทรสอบถามเช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ ขอบคุณครับ รถเดิมๆเลยนะครับ รถเดิมๆ สภาพพร้อม เอกสารครบ ถูกใจเน้นโทรเจรจา มาชมได้ มาเช็คได้ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง จัดส่งให้ได้นะครับ เพราะรถคันนี้ก็เดิมๆนะครับ ไมล์ก็แท้ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร เป็นมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบห้า รถประหยัดใช้งานได้ ดูแลดี ดูแลถึง ฝากให้กับสมาชิกที่ชอบเครื่องดีเซล ในรถเก๋งรถเล็กเนี่ยดีเซลจะหาได้น้อยมากๆนะครับ ก็จะมีค่าย Mazda เนี่ยนะครับทำออกมา ใครถูกใจนะครับ ชมเลยเช็คเลยทดลองขับได้เลย ขอบคุณครับ